เพจบริการเติมเกม Mangpor เติมถูกเติมไว high speed ได้คิวแป๊บเดียวเสร็จปลอดภัย ได้ทั้งระบบ iOS และ Android ครบเครื่องเรื่อง eFootball นอกจากนี้ยังมีบริการเกมชั้นนำมืออื่นอีกมากมาย สนใจเติมเกมคลิกลิงก์ด้านล่าง เพจแท้คนติดตามมากกว่า 40,000 คนแล้วนะครับ
สวัสดีครับพวกผมอีกแล้วนะครับ TAJAN VDO และวันนี้เราก็จะมาเปิดแพ็ค Epic FC บาร์เซโลนากันนะทุกคนนะ ผมก็จะมีงบอยู่ 8,000 ทองนะ แต่ว่าเท่าที่ผมอยากได้นะก็คืออยากได้คูมันแล้วก็เป๊ปนะทุกคน เพราะว่าโรมาริโอผมมีแล้วนะ เป็นร่างทีมชาตินะ แต่ว่าถ้าได้มาก็ไม่เป็นไรนะทุกคนขอแค่ให้ได้มานะ เอาแบบมา 2 ตัวเหมือนคลิปที่แล้วเลยไหมทุกคน <laughs> ถ้ามาแบบนั้นอีก 4,000 ทองนี่ได้มา 3 ตัวเลยนะทุกคน แต่ว่ารอบนี้ก็ไม่รู้นะว่าพี่โคจะทำอะไรกับเรานะทุกคนก็มาดูกันเลยทุกคนก็มีประมาณนี้นะนักเตะนะคร่าวๆนะ ผมก็จะมีสูตรต่างๆ ให้ทุกคนดูด้วยนะ แล้วก็เป็นสูตรเดิมด้วยนะที่ผมได้ไป 3 ตัวที่มันติดต่อกันในคลิปที่แล้วนะทุกคนนะมาอันดับแรกเราก็มาใช้สูตรกันก่อนเลยนะทุกคน333นะ ไม่ใช่สิโอ้โหเรามีเปิดฟรีแล้วก็เปิดฟรีไปก่อนเพื่อน แบบนี้เลยก็ไม่ได้ว่ะทุกคน ก็มาเราเปิดฟรีไปแล้วเราถึงจะใช้สูตรใหม่นะมา 333 เหมือนเดิมนะทุกคนนี่ก็คือสูตรหยอดไปก่อนนะทุกคน 900 ทองนะก็กดไป 333 เหมือนเดิมนะทุกคนกดที่โรมาริโอ3 ครั้งนะแล้วก็คูมันอีก 3 ครั้งแบบนี้เลยทุกคน ครั้งที่ 1 ครั้งที่ 2 แบบนี้แล้วก็ครั้งที่ 3 ขอให้มันออกเร็วเถอะนะทุกคนเพราะว่าผมไม่อยากเติมเข้าอีกแล้วนะแต่ถ้าเป็นเป๊ปแล้วก็คูมันมาเร็วก็อาจจะได้หยุดเลยนะทุกคนเพราะว่าผมมีโรมาริโออีกร่างหนึ่งแล้วนะมาก็กดมาที่เป๊ปอีก 3 ครั้งเหมือนเดิมแล้วก็มา cancel 900 ทอง 3 ครั้งเลยทุกคนดูครั้งที่ 2 แบบนี้แล้วก็ครั้งที่ 3 มาทุกคน 3 วิเหมือนเดิม 2 3 แล้วก็ปล่อยเลยทุกคนจังหวะนี้ต้องมีแสงโอ้โห ไม่มีแม้กระทั่งผมทุกคน ไม่มีอะไรเลย ขาวจั๊วเลย ไม่มีแม้กระทั่งการ์ดไฮไลท์ว่ะทุกคนโอ้โหเริ่มแล้วทุกคน เริ่มมีกลิ่นตุ่ๆแล้วอ่ะ มาสูตรนี้ก็คือสูตร GM ไม่ได้ตั้งตัวโอ้โห GK มาก่อนเลยทุกคนโอ้โหแล้วไม่มีการ์ดไฮไลท์ด้วยว่ะ โอ้โหโคตรเกลือเลยทุกคน มาไม่เป็นไรก็เมื่อกี้ก็เป็นสูตรแบบ GM เผลอนะแต่ก็ยังไม่ได้ทุกคนเรามาใช้สูตรเดิมกันดีกว่านะสูตรที่ผมได้2ครั้งติดนะทุกคนเมื่อกี้นะมาข้างนอก3ครั้งนะทุกคน cancel ไป3ครั้งแบบนี้แล้วก็กดเข้ามาข้างในแล้วก็ cancel 900 ทองอีก3ครั้งเหมือนเดิมเลยแบบนี้กดค้างแล้วก็ปล่อยกดค้างแล้วก็ปล่อยนะทุกคนเลื่อนออกแล้วก็ปล่อยนะ3ครั้งแบบนี้เลย แล้วครั้งที่3ก็3วิเหมือนเดิมแล้วจังหวะนี้ต้องมาแล้วไหมโอ้โห ไม่ได้เหรอทุกคนโอ้โหสวยแล้วไงรู้สึกว่ามีกลิ่นตุ่ๆแล้วนะ แต่ว่าเรายังได้การ์ดไฮไลท์มา1ตัวนะทุกคนก็ย่อยสลายไปก่อนเลย มาทุกคนไม่เป็นไรก็ยังเหลืองบอีกเยอะนะ ตอนนี้ยังไม่มีใครออกเลยนะทุกคนทำไมรู้สึกว่ามันจะออกยากจังวะทุกคนก็มาไม่เป็นไรอีกสูตรหนึ่งเลยก็คือเข้ามาแบบนี้แล้วก็กดที่การ์ดนะทุกคนให้มันหมุน1ครั้งนะหมุน1รอบนะแล้วก็มากดที่คูมัน1รอบแบบนี้ แล้วให้มากดที่โรเมโออีกครั้งหนึ่งนะแบบนี้นะทุกคนให้เราย้อนกลับมาที่หน้าแพ็คของเรานะผมก็จะใช้สูตรเดิมเลยที่เคยได้มา3ครั้งเหมือนเดิมแบบนี้เลยนะแต่ครั้งนี้เพิ่มการหมุนการ์ดนะทุกคน cancel ไป3ครั้งแล้วก็กดเข้ามาหน้าแพ็คอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ cancel อีก3ครั้งนะทุกคนมาจังหวะนี้แหละทุกคนไป cancel ไปครั้งที่3แล้วจังหวะนี้3วิเหมือนเดิมแล้วไปแล้วครับโอ้โหมาแล้วทุกคนมากี่ตัวแบบนี้มา2ตัวว่ะทุกคนโอ้โหเป็นใครเป็นเบอร์10แล้วก็เบอร์4โอ้โห เป๊ปแล้วก็คูมันมาไปที่เรียบร้อยว่ะทุกคนโอ้โหมาตามนัดเลยนะทุกคนสูตรนี้ก็ถือว่าเป็นสูตรที่ทีเด็ดอีกครั้งนึงนะทุกคนแพ็คก่อนก็มา2ตัวแบบนี้นะเดี๋ยวแพ็คนี้กลับมา2ตัวอีกทุกคนโอ้โหถือว่าคุ้มแล้วนะผมก็จะไม่ได้เปิดต่อเลยนะทุกคนเพราะว่าผมมีโรมาริโอร่างทีมชาติอยู่แล้วนะ105 106นะก็จะประมาณนี้เลยนะทุกคนโอ้โหคุ้มอีกแล้วเรานะแพ็คนี้นะก็ลองไปทำตามกันดูได้นะทุกคนเผื่อทุกคนจะออกเหมือนแดดนะก็อาจจะอยู่ที่ดวงด้วยแหละทุกคนก็ประมาณนี้เลยนะก็หมดไป40ตัวอีกแล้วทุกคนก็ได้มา2ตัวนะไม่ถึง3ก็ไม่เป็นไรนะทุกคนก็ประมาณนี้เลยก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็รอติดตามชมกันเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ